สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องพายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูม
วันนี้นะคะเราก็จะมานะคะ พาพี่เป๊ปซี่กับพี่พายเบนนะคะ ขึ้นไปหาพี่หนุ่มกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวนะคะตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เราก็จะไปดูกันนะคะว่าพี่หนุ่มเขาจะมีปฏิกิริยาไงเจอเพื่อนรักของเขาทั้งสองเชือกนะคะ เสี่ยวนะคะเป็นเสี่ยวของเขาเคยอยู่ด้วยกันทั้งสองเชือกเลยนะคะ พี่เป๊ปซี่นี่ก็อยู่ ไปไหนมาไหนก็เจอกันตลอดนะคะ พี่พายเบนนี่เขาก็เคยอยู่กับพี่หนุ่มตอนที่อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ ตอนนั้นก็พี่หนุ่มก็ยังเล็กมากนะคะเด็กด้วยอายุน้อยด้วย แล้วก็พี่พายเบนก็อายุน้อยด้วยนะคะตอนนั้น ไม่รู้เขาจะจำกันได้หรือเปล่านะคะ มาเจอกันอีกทีล่าสุดนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะทั้งสองเชือกนะคะทั้งพี่หนุ่มทั้งพี่พายเบนนะคะ ก็จะไปดูกันนะคะปฏิกิริยาของพี่หนุ่มเมื่อเจอ เสี่ยวเขาทั้งสองเชือกนะคะจะเป็นยังไงนะคะ นี่แล้วก็มากับน้องบดดี้สวัสดีครับ เป็นลูกมือของพี่งนนะคะ คุณแม่ก็เลี้ยงน้องนโมอยู่บ้านเนาะ แล้วก็คุณพ่อเลก็ อยู่ขึ้นไปรอแล้วเนาะบดดี้เนาะบ้าน20หลังใช่ไหม นี่นะคะเจ้าเป๊ปซี่ก็อาบน้ำเสร็จแล้วตัวดำมากเลยนะคะ นี่เขาจะไปหาเพื่อนเพื่อนรักเขาอีกเชือกนะคะวันนี้ ดูสิว่า ได้ไปเยี่ยมเจ้าหนุ่มอีกแล้ว เจ้าหนุ่มเป็นยังไงบ้างเจ้าหนุ่มนี่ก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าพี่สองเชือกจะไปหานะคะ ไปเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะคะ วันนี้เซอร์ไพรส์พี่หนุ่มนะคะ นี่ก็พี่เป๊ปซี่นะคะจะพาพี่พายเบนไปเที่ยวนะคะเมื่อวานคงจะได้พูดกันแล้วว่า จะพายเบนเคยไปบ้านเจ้าหนุ่มสุรินทร์ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ พี่เบนก็บอกว่าไม่เคย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูนะมีสาวข้างบ้านด้วย ตัวแดง เสน่ห์แรงมากเลย นะคะ อาจจะคุยกันอย่างนี้นะคะ นู่นรอพี่พายเบนก่อน ก็พี่พายเบนก็กำลังไปอาบน้ำค่ะอาบเสร็จแล้วนะคะต่อไปก็ จะพากันขึ้นไปเลยวันนี้เรามีกิจกรรมมากมายนะคะ ให้ชมกันนะคะทั้ง ปาลูกบอลใส่ตะกร้านะคะแล้วก็เปิดเพลงให้เต้น น้องนพเก้าไปได้บอกวันนี้ ถามคุณน้าดิ
ไปด้วยเหรอ
โอ้วันนี้มีแต่ช้างงาทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้น้องนพเก้าก็จะเดินไปกับพี่ๆถ้ามีแต่ นะคะเสี่ยวพี่หนุ่มทั้งนั้นเลยนะคะมีแต่คนรู้จักของพี่หนุ่มทั้งนั้นนะคะไปวันนี้นะคะ ก็มีน้องเล็กไปด้วยนะคะ น้องเล็กสุดนะคะ น้องนพเก้านะคะ แล้วก็พี่พายเบนซ์ พี่พายเป๊ปซี่นะคะ ไปด้วยกันหลายเชือกเลยวันนี้ จะมีที่อยู่ไหมเนาะ ก็ให้เขาไปยืนด้วยกัน3เชือกเลยค่ะ โอ้ พี่เป๊ปซี่อ้วนกับเบอร์ดี้เลย ขี่พี่เป๊ปซี่ไหม ขี่ไหม นี่เราก็กำลังเตรียมตัวที่จะขึ้นไปนะคะนี่ ก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะคะที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าหนูนะคะต้องไป ที่โรงเรียนนะคะ ไปโรงเรียนนะคะ ช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็รวมทั้งอาทิตย์หน้าด้วยนะคะ หนูก็จะถ่ายคลิป ไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็เอาไว้ลงทีละวันทีละวันวันละคลิปวันละคลิปค่ะ เพื่อไม่ให้แม่แม่ FC นะคะ เพื่อให้แม่แม่ FC นะคะหายคิดถึงพี่หนุ่มนะคะ อาจจะไม่ได้ลงคลิปพี่หนุ่มบ่อยนะคะ ก็แม่แม่ FC คิดถึงแน่นอนเลยนะคะ หนูก็จะถ่ายไว้ให้ชมในหลายคลิปนะคะ ให้ชมด้วยกันนะคะ วันนี้เราก็มีหนุ่มๆไปด้วยกันนะคะ เจ้าโก้นี่ก็ อาจจะเคยเห็นพี่พายเบนซ์นะคะ ก็รอดูนะคะ รอดูพี่โก้ด้วยว่าจะเป็นยังไงคะ ปกติพี่โก้เขาจะทำเป็น เจ้าบ้านนะคะ เจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะคะ ก็รอดูเหมือนกันนะคะ เจ้าโก้จะเป็นยังไงนะคะ เมื่อเห็น นะคะ เพื่อนพี่หนุ่มไปนะคะ เจ้าโก้ไม่มีเพื่อนนะคะ มีแต่สาวนะเจ้าโก้
แต่รถตัวนึงรถเอาพื้นเลยโกยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
นี่ก็ใส่เชือกแดงแล้วนะคะ ก็นะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่ามี แม่ FC นะคะ ซื้อทำเชือกแดงให้กับพี่โก้หรือเปล่านะคะ เห็นคุณแม่บอกนะคะ ทีมงานเชือกแดงนะคะ
มายิงยี่ห้อมาที่ซื้อมากำลังขึ้นไปตาติด
มีแต่ช้าง พลายนะคะวันนี้มีแต่สุดหล่อนะคะไปร่วมแก๊งกันนะคะ ไปเป็น แก๊งนะคะมีแต่เชือกหล่อๆทั้งนั้นเลย ช้างงาทั้งนั้นนะคะมีงานะคะ ไม่มีแต่พี่โก้เนาะ พี่โก้เป็นช้างซีดอนะคะบางท่านนะคะ FC บางท่านอาจจะงงว่าซีดอทำไมต้องเรียกซีดอคะช้างซีดอคือช้างเพศผู้แต่ไม่มีงานะคะมีแต่ขนายเรียกว่าช้างสีดอนะคะ อย่างเช่นบ้านหลังนั้นนะคะคือพี่พลอยนะคะเป็นช้างสีดอนะคะไม่มีงาแต่เป็นเพศผู้นะคะ นี่นะคะช้างพังนะคะก็คือช้างตัวเมียนะคะ ส่วนช้างพายก็เป็นช้างตัวผู้ที่มีงานะคะ ก็จะเรียกอย่างเช่นพี่เป๊ปซี่นี่ก็จะเป็นพี่พายเป๊ปซี่นะคะพี่ท่าตูมก็จะเป็นซีดอท่าตูมนะคะก็จะเรียกกันแบบนี้นะคะ นะคะทำอะไร ทายาเหรอคะ ทำไมต้องทาคะนะคะ
ทาไว้กันไว้ไม่ให้มันมีแผล
อ๋อนะคะ กันไม่มีแผลนะคะ
กันเนื้องอก ทาแล้วรู้สึกว่าจะดีกันเลย เนื้องอกหายอะไรหายหมดแล้ว
ก็เห็นว่าจะมีเนื้องอกนะคะนะคะก็เลยทาให้นะคะ พี่แบบว่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วอยากไปแล้วนะคะ
คือหุ่นจอยเด้อ ฮะหุ่นจอยเด้อคือหุ่นจอยเอง ยังไงว่างรัง แต่จะเพื่อคือ
อันนี้ถอยเลยเว้ย
พร้อมลูกเชือกแล้วนะคะนี่
การบินไทยกระจายมากันดีเอาไงว่างไปเรื่อยเลยเลยแล้ว พอสังเกต
อันนี้ก็คือไปเซอร์ไพรส์พี่หนุ่มเลยนะคะเดี๋ยวหนูก็จะไปถ่ายตอนที่ถึงบ้านนะคะว่าพี่หนุ่มเขามีอาการยังไงนะคะเดี๋ยวเราก็ไปกันเลยนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนเดินนะคะก็สามารถติดตามได้ทางช่องพี่พายเบนซ์นะคะแล้วก็ ช่องของน้าแซมด้วยนะคะ ก็ไปเจอกันอีกทีก็รักของพี่หนุ่มนะคะ นี่นะคะพี่เป๊ปซี่พี่เบนซ์นะคะแล้วก็ น้อง นพเก้านะคะก็มาหาพี่หนุ่มแล้วมาถึงแล้วไปดูพี่หนุ่มกันพี่หนุ่มจะเป็นยังไง
ยามานุ่มน้ำมันกับยาคุณไม่เรา
อุ้ย ใครมาเอ่ย ใครมาเอ่ยพี่หนุ่ม ดูนะคะเป็นยังไง โอ้ โห ใครมาเนี่ยพี่หนุ่มหันมามองดี ดูค่ะดีใจใหญ่เลยนะคะ เฮ้ยเพื่อนมาหา
ไม่ชัดบนนี้กับหุ่นเนี่ย เนี่ยเราบนนี้เหรอ
มาถึงก็พี่เป๊ปซี่
นอนแล้วบึ้น
ดมพี่หนุ่มเลยนะคะ
นะ
เป็นไงบ้างเจ้าหนุ่มเป๊ปซี่ก็ถามข่าวๆนะคะ วันนี้พาใครมาหาเอ่ยพี่เป๊ปซี่บอกนะคะ
อันตรายนุ่งเรียนมาที่ซัดกับสู้
มาแล้วนะคะพี่เบนมาแล้ว
ตอนนี้ซัดตู้เลิกแล้วเนาะ
เมื่อกี้ก็ต้นคลิปมาพูดผิดนะคะว่าช่อง
นี่ล่ะบน
มาแซมไม่ใช่นะคะ
อันนี้บนเน่าบนเรื่อง
ช่องของน้องนพเก้าเองนะคะ
เรื่องนี้
ติดตามได้นะคะ
ทีแรกเราพี่เลี้ยงกี่หลังใหญ่สัตว์บนนี้ครับผม
เราจะไม่ซัด ซัดกระโดดสู้
หนุ่มจำได้ไหมหนุ่มดูเขามองนะคะดูเขามอง
ตลอดแล้ว
ดูเขามองนะคะดูเขามองกันนะคะ
แต่ก็ระบุบ่ ก็มองแล้วมองต่อ
นะคะมีทั้งสาม
เราสู้ แป๊บซี่ตัวมันได้กับมันเนื้อแป๊บซี่เม่น
วันนี้มีทั้งหมด นะคะ 1 2 3 4 5 6 6เชือกนะคะ
เออสัตว์
อยู่ด้วยกัน6เชือกเลยวันนี้
อาจารย์บนที่จะบึ้น
7 เชือก
พี่หนุ่มคง เฮ้ยว่าทำไมหน้าคุ้นๆจังวะ ใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่คนที่เราคิดไว้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็ยังคงงงนะคะยังสงสัยอยู่นะคะ ถามเป๊ปซี่ใครอะเป๊ปซ
มองทางแป๊บซี่ท่านใจที่กระบึ้นว่านี้
ี่ เขาเรียกพี่เป๊ปซี่นะคะ
มีกัน มองทางแป๊บซี่จะนอนที่กระบึ้นว่า ฮะ อันนี้ท่านดอกนี่ท่านดอกมานี่
เมื่อ นะคะน้องช้างมาอยู่ด้วยกันความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้นนะคะ
ดอกโนบึ้น ฮะ ฮะ น่ะ โนอาลามมาคุย
นะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ